ตอนนี้เราจะมาติดต่อ Database นะครับ ในส่วนของผมใช้ UniDAC ในการติดต่อ Database เราจะไปทำการสร้าง Database สักตัวหนึ่งก่อน ผมใช้ตัว MySQL นะครับ วิธีง่ายๆผมก็จะไปสร้าง ผมไปที่ตัวนี้นะครับ หนึ่งสองเจ็ด ไปตัว AppServ นะครับ ลง AppServ ทำการสร้าง AppServ ใส่รหัสผ่านนะครับ ผมตั้งชื่อว่า ดี บี ดี บี สอง แล้วกันนะครับ กดปุ่มสร้าง Table ยังไม่สร้างนะครับ แค่ Connect สร้าง Table ให้ได้ Database ก่อน จากนั้นเราไปส่วนของ User Section ครับ ในส่วนนี้นะครับ เราพิมพ์ Unique Connection พิมพ์ MySQL Provider เพราะเราใช้ MySQL เป็น Database นะครับ พิมพ์คำว่า Unique เอส คิว แอล Monitor ให้เราไปที่ตัวคำว่า UniDAC ข้างบนนี่นะ ดาวน์โหลด ดี บี Monitor ใช่ครับ มี Wi-Fi ไหม เดลเน็ต เจ็ดเจ็ดสามสาม เดลเน็ตแล้วก็เจ็ดสองตัวสามสองตัว ตัวนี้เอาไว้ทำตัว transaction log ไปดู log นะครับ log ข้อมูลกันเข้ามาถึง database พอได้แล้วนะครับ Copy มาวาง ทำการติดตั้งครับ ติดตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ต่อกันพรุ่งนี้ ดี บี Monitor นะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วจะมีตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็น log การใช้งาน Database ของ UniDAC ทั้งหมดนะครับ อะไรที่ติดต่อกับ Database ด้วย UniDAC จะมาแสดงทาง log ตรงนี้ทั้งหมด เพิ่มแก้ไขลบมีหมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วเราเวลานั้นเราก็ save log to file เป็นอาจจะเป็น text เอา text โหลด stream เข้าไปที่ dataset ไปโชว์ตรงกินได้อีกนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าโหลดยังไม่ได้ก็ผมเป็นแนวทางก่อน กลับไปโหลดต่อที่ที่บ้านก็ได้ ตัวนี้ copy มา ตัวต่อมานะครับ ทำการ connect ไปที่ Unique Connection เดี๋ยวไปคลิกขึ้นมาครับ Provider name เราก็เลือก Database ของเรา MySQL Server name ก็ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง Username ก็คือ password ที่เราตั้งไว้นะครับ Database ก็ ดี บี ทู Login prompt เป็น false เราจำเป็นต้องใช้ Unicode นะครับ ไปที่ Option Unicode เป็น True Connect ดูครับ พอผ่านแล้วแล้วก็ disconnect ไว้ Disconnect กดปุ่มโอเคนะครับ เราไปดูเรื่องตัว Lost Connection นะครับ ให้ไปที่ Property Unique Connection หนึ่ง Property ชื่อ Option ชื่อ Keep Design Connected ให้เป็น false Local Failover ให้เป็น True ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไป event ชื่อ on connection lost ก็เดี๋ยวไปคลิกตัวนี้ copy retry mode Ctrl C เท่ากับตัว R ตัว M redict R reconnect execute มันจะเชื่อมต่อสัญญาณอัตโนมัตินะครับ ตอนที่สัญญาณมัน lost ถ้ามันเข้ามันเชื่อมต่อได้ ยกเว้น server down มันเชื่อมไม่ได้นะครับ Use ตรงตรงนี้นะครับ บนตัวนี้ comma mem data use mem data นะครับสองตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ connection แล้วก็ use mem data อาร์ เอ็ม กด Control Space Bar เข้ามานะครับ โอเค โอเคนะครับ สำคัญคือต้องวางตรง user session unit นะครับ แต่วางตัวอื่นมันจะมันจะมองไม่เห็น database เดี๋ยวผมมีมีเสริมนิดนึง ผมจะให้ Windows เมื่อวานเพิ่งเจอ เดี๋ยวก็สอนเข้าไปเลยนะครับ ให้ Windows เรียกเว็บ เดี๋ยว Native เรียกเรียกเว็บเรา เราก็สอน เราเพิ่งได้มาแล้วก็สอนเข้าไปไม่เป็นไร มาเรารันโปรแกรมเราขึ้นมานะครับ เรายังไม่ต้องทำอะไร เราติดต่อ Database เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต่อ เราเปิดโปรแกรมเราขึ้นมาก่อน รันโปรแกรมขึ้นมา รันแล้วรันนะครับ รันแอปไว้อย่างนี้ ปิดไว้ก็ได้ครับ เปิดตัว AppServ ขึ้นมาอย่างนี้ ไปที่โปรเจกต์ปุ๊บครับ คลิกเมาส์ขวามือ Add New Project เราจะใช้ เราจะ call ไอ อี นะครับ เราจะเรียก Windows เรียก ไอ อี เราพี่ไปที่โปรเจกต์ครับ Delphi Project วี ซี แอล from Application Wizard อันนี้ได้ไหมอันนี้ทุกคนมีแล้ว กดโอเคนะครับ ผมไปสร้างโฟลเดอร์ที่โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ชื่อ ไดดี อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เรียกว่า วี ซี แอล ผมมาที่ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อครับ property ชื่อ name จริงไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ไฟล์เลย save all เลยครับ ไฟล์ save all ไปที่ drive D วี ซี แอล save เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ unit หนึ่ง อ่า โปรเจกต์ชื่อ วี ซี แอล แล้วกัน Project Group นะครับ ชื่อ Project Group หนึ่งแล้วกัน ไม่ต้องเปลี่ยน สิ่งที่ให้เปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ ชื่อ Windows State เป็น Maximize กับ Align เป็น Client ผมพิมพ์ edit ไปหนึ่งตัวครับ edit พิมพ์ว่า t edit เสร็จแล้วเอาบัตตอนมาวางหนึ่งตัว Edit นะครับ ผมอันนี้ไอเนี้ยด้านนี้นะครับ ผมสั่ง anchor top กับ right อันนี้ผมสั่ง right ด้วยนะครับ top จะโยกตาม ตรงนี้ก็สั่งว่าอะไรนะ caption ใช่ไหมอ่ะ go ไป คอนเซ็ปต์คือผมจะเปิดตัวนี้ ผมจะเรียกใช้ตัวเว็บเรา พิมพ์ t browser t web browser แต่งหน่อยครับให้สวยๆ อันนี้ Anchor เป็น top นะครับ ตรง go พิมพ์คำว่า เว็บเบราว์เซอร์หนึ่ง dot นะครับ เสร็จแล้วตอนที่จะเรียกรันนะครับเราก็ดู ไอ พี เรา หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ตามด้วยพอร์ต เวลาพิมพ์ก็พิมพ์คำว่า ติดคำว่า text นะครับ Windows ไม่ติดนะ ชื่อ property ชื่อ text ใช่ไหมครับ http slash หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้า colon หนึ่งสองสามสี่ ก็พิมพ์นะครับ http ตามด้วยพอร์ตและตามด้วยชื่อ colon เรา รันโปรแกรมครับ นะครับมัน call มาโดยไม่ต้องผ่านเว็บ นะครับมันก็จะ call มา คือตัวนี้มันเป็นตัว นะครับมันมีบางตัวที่มันไม่ได้มันก็จะฟ้อง เราจะเขียนโปรแกรม เรียกเว็บ ตัวอื่นนะครับผ่านคล้ายๆกับ native ก็ใช้หลักการอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็เรียกผ่าน มันเปิดปุ๊บถ้าเราเรา fix ไว้ปุ๊บใช่ไหมมันก็วิ่งผ่านไปเที่ยวนั้นมันเราไม่ต้องเขียนผ่าน ยู อาร์ แอล เราถ้าวิธีนี้เราก็สามารถส่ง คำสั่งจากของเราเนี่ยถ้าเกิดเราเราเราเขียนเขียนในตัวเว็บเราเอง เราสามารถส่งค่ารับส่งค่าระหว่างเว็บเรากับตัวแอปเราได้ ผ่านตัว Indy ของเรานะครับก็ส่งได้ ต่อไปถ้าตรงนี้เราก็อาจจะต้องตัดหัวออกไปก็ได้ใช่ไหมครับเราก็ปิดตรงนี้เวลาปิดปิดตรงนี้เลยจบ เราเราจะเรียกเว็บแต่ว่าไอตัวเซิร์ฟเวอร์เราต้อง run ตรงนี้ไว้นะครับบางครั้งเราอาจจะเปิดโปรแกรมตรงนี้เราก็จะเรียกเว็บเราอาจจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งเมื่อวานก็ ใช้ได้อยู่ก็เลยมา ถ่ายทอดนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ ก็จะขึ้น Database ทั้งหมดนะครับ Database พวก Report พวกอะไรที่ต้องทำกับ View เพิ่มแก้ไขข้อมูลค้นหาข้อมูลนะครับที่เป็นรายงาน อีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้เจอกันดีกว่า วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับ